สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นแนะนำวิธีการเข้าเข้าใช้งานนะครับ เข้าใช้งาน ในโปรแกรม Microsoft Team นะครับ เวลามีการประชุมนะครับ ซึ่ง แอดมินของกลุ่มนะผู้ที่สร้างกลุ่มหรือว่าเจ้าของห้องนะครับ ที่สร้างกลุ่มเพื่อที่จะดำเนินการประชุมนะครับ จะเป็นคนเรียกเราเข้ามาประชุมเองนะครับ เรียกเรียกผ่านผ่านลิงก์นะครับ หรือว่า หรือว่าเรียกผ่านในห้องนะครับ มันก็จะเด้งสมมุตินะครับ ตอนนี้ใช้อีเมลนี้ทดสอบให้ดูนะครับ ซึ่งแอดมินได้เรียกอีเมลนี้เข้าร่วมประชุม เข้าร่วมห้องแล้วไม่ใช่เรียกเข้าร่วมประชุมนะครับ เข้าร่วมห้องแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับตามปกติไปก่อนนะครับ ล็อกอินด้วย อ พอเรา ล็อกอินเสร็จนะครับ เดี๋ยวนะครับอันนี้อีเมลนี้ล็อกอินครั้งแรกนะครับ ก็ได้ทำเยอะหน่อย อ่ะทีนี้พอเรา กดเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี ในด้านด้าน ด้านซ้ายมือครับ อันนี้ let's go this ไปเลยนะครับ ด้านซ้ายมือ มันจะมีคำว่า team active ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ active active นี่ก็คือกลุ่มที่เรา เข้าร่วมนะครับ ที่เขา ที่แอดมินกลุ่มที่ที่เขาสร้างนะครับ เพื่อที่จะประชุม นะครับ คือเราจะจะโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ตรง active แล้วก็กดตรงทีมนะครับ ทีมที่เป็นรูปคนสามคนนะครับ ด้านซ้ายมือ อันนี้อันนี้โดยคอมพิวเตอร์นะครับ จะขึ้นหน้านี้ให้นะครับ ทีนี้เวลา เวลาแอดมินจะประชุมนะครับ ทีนี้สมมุตินะครับ แอดมินดำเนินการประชุม ครับ นะครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับ มันจะมี มันจะมีลิงก์อ่าเขาเรียกว่าจะมี pop-up หรือว่าข้อความอะไรขึ้นมาครับ เป็นรูปสีออกม่วงๆน้ำเงินเข้มๆม่วงๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็คลิกตรงจอยครับ นะครับ แล้วก็คลิกตรงจอยแล้วก็สามารถเข้าร่วมประชุมได้นะครับ ต้องเข้าร่วมให้ทันภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับไม่งั้นลิงก์นี้ก็จะตัดไป นะครับเห็นไหมครับ มันจะตัดเวลาอ่า ก็ทดสอบไปนะครับ ก็กดลิงก์กดที่จอยนะครับ จอยก็คือเข้าร่วมนะครับ กดจอยปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้าต่างของแอปขึ้นมานะครับ ผมใช้ผ่านคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ผมมันไม่มีมันไม่มีกล้องนะครับ นะครับ ถ้ามันมีกล้องตรงช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรง ตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นรูปกล้องนะครับ กดเลื่อนมาด้านขวามือ นะครับ เพื่อให้กล้องทำงานนะครับ แล้วก็ทางด้าน ขวามือนะครับ ให้ติ๊กตรงที่ Audio นะครับ ที่เครื่องหมายถูกตรง Audio นะครับ พวกไมค์พวกลำโพงก็จะดังนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นรูปกล้องนะครับ ถ้าอันนี้ผมไม่มีกล้องนะครับ หรือไม่มีตัวอย่าง เราก็กด ตรง รูปกล้องตรงมุมมุมซ้ายตรงนี้นะฮะ เลื่อนมา มันก็จะกล้องก็จะทำงานนะครับ แต่ถ้าเป็น Windows สิบ พวกนี้จะมีปัญหากับกล้องหน่อยนะครับ ไม่ต้องไม่ได้มีปัญหากับแอปนะครับ แต่มันเป็นกับกล้องที่มัน support กันกับ เว็บแคมนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะมีปัญหากับ Windows สิบ เว็บแคมกับ Windows สิบ ตอนนี้มันมีปัญหากันอยู่ นะครับ ทางด้านของ Windows นะครับ จะมีปัญหา Windows Windows สิบ นะครับ รู้สึกว่าการ support กันจะมีปัญหานะครับ ทางที่ดีก็ ก็ใช้ เว็บแคมนอกหรือว่า ใช้มือถือนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเนาะ ในส่วนนี้ก็กด Join Now นะครับ พอกด Join Now เห็นไหมครับ พอกด Join Now เสร็จปุ๊บมันก็จะ ก็จะโผล่ โผล่หน้าหน้าขึ้นมานะครับ แบบนี้ นะครับ ไม่ต้อง ดูคนพูดนะฮะ <laughs> มุมขวาก็จะเป็นของเรานะครับ ที่โผล่ขึ้นมาก็จะเป็นของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ดูเครื่องมือนะครับ เครื่องมือ เครื่องมือเราที่เราจำเป็นก็จะมีตรงนี้ครับที่เป็นรูปกล้อง ตัวนี้ก็ถ้ากรณีที่มีกล้องสามารถปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็รูปไมค์ครับ ถ้าเราไม่ต้องการพูดก็ปิดไมค์ไว้นะครับ จะได้ไม่ก้อง นะครับ เวลาเวลาเราประชุมมันจะได้ไม่ก้องนะครับ แล้วก็ปิดไมค์ไว้ก่อน นะครับ ตัวถัดมาตัวนี้เป็นรูปศร คือเวลาเราพูดนะครับ เราอยากจะโชว์สไลด์นะครับ เราสามารถที่จะกด แล้วมันก็จะขึ้นสไลด์ที่เราเปิดค้างไว้ครับ อ่า ก็จะขึ้นสามารถที่จะเปิดสไลด์ได้แบบนี้ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ หรือ อีกถัดมาก็คือที่เป็นรูปโทรศัพท์สีแดงนะครับ เดียวก็คือปิดนะครับ เรากดตรงนี้มันก็จะออกจากการประชุม นะครับ แล้วก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานการเข้าประชุม นะครับ คร่าวๆนะครับผม ถ้ามีปัญหาก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกัน นะครับ เข้ามาสอบถามทางด้านปัญหากันได้นะครับ